ครับสวัสดีครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็จะพามาชมนะฮะรถครอบครัวนะครับรถ PPV เข้ามาใหม่นะฮะ ค่ะล็อตนี้นะครับก็เข้ามานะครับก็ประมาณ7คันนะครับเป็นตัว Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับปี 2016 ถึง 2017 นะครับผม นะฮะไมล์เริ่มต้นอยู่ที่นะครับ 140,000 กว่าโลนะครับถึง 180,000 โลนะครับมีทั้งสีบรอนซ์นะฮะสีเทาและสีขาวนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวนะฮะไว้ใช้ปีใหม่นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0843848404 นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมพาชมนะครับในส่วนของรถ Toyota Fortuner ที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะฮะก็ทะเบียนนะครับนี่เลยนะครับ1214 คันนี้นะครับก็ราคานะฮะอยู่ที่ 895,000 บาทนะครับนะฮะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นะฮะแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ 0843848404 นะครับสำหรับนะฮะป้ายคันนี้นะฮะป้าย 1214 นะครับคันนี้นะครับไมล์อยู่ที่ 144,448 กิโลนะครับคันต่อมานะครับก็จะเป็นป้ายทะเบียนนะฮะ2272 คันนี้นะครับนะฮะเป็นตัว Toyota Fortuner 2.4V ปี 2016 สีเทานะครับ เลขไมล์นะฮะวิ่งอยู่ที่ 181,036 กิโลนะครับนะฮะคันต่อมานะครับก็จะเป็นปี 2016 เช่นกันนะฮะตัว 2.4V เช่นกันนะฮะได้เป็นสีเทานะครับนะฮะ ป้ายทะเบียน 2778 คันนี้นะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ 149,680 กิโลนะครับอยากสอบถามอยากดูรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะแล้วก็คันถัดมานะครับเป็นสีเทาดำนะครับมีคันเดียวคันนี้จะเป็นปี 17 นะครับ คันนี้นะครับเป็นสีเทาดำนะฮะนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กว่าโลนะครับนะฮะราคานะฮะอยู่ที่นะครับ 939,000 บาทนะครับสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นปี 2017 คันเดียวนะครับผม คันต่อมานะครับก็จะเป็นป้ายทะเบียนนะครับ5กไก่ทผู้เท่านะครับ1559นะครับคันนี้นะครับก็ เลขไมล์อยู่ที่ 177,547 กิโลนะครับนะฮะเป็นตัวรุ่น Fortuner นะครับ 2.4V ปี 2016 นะครับนะคันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว 2.4V เช่นกันนะครับเป็นปี 16 เช่นกันนะฮะคันนี้นะครับป้ายทะเบียน 1335 นะครับได้เป็นสีขาวมุกนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 335 กิโลนะครับนะฮะสนใจคันไหนรุ่นไหนนะครับสีอะไรนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0843848404 นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะได้ที่บริษัทของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับเวลา 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะครับรถ Toyota Fortuner นะครับที่พามาชมนี้นะครับ เป็นรถเพิ่งลงเทรลเลอร์มาเมื่อวาน 7 คันนะฮะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะเลขไมล์นะครับต่ำสุดอยู่ที่ 140,000 โลนะครับสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นการนะครับแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับผมนะฮะนะครับ สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อยากได้นะครับรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งนะครับ ไว้ใช้ปีใหม่นี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีเข้ามานะครับ7คันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมะเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ